สวัสดีทุกคนมากๆนะจ๊ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wares Sine ค่ะ และนี่คือทำกินเองก็ได้นะ โอเคค่ะทำกินเองก็ได้นะในคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนไปทำเมนูกล้วยบวชชี ซึ่งเนื่องจากว่ากล้วยเยอะจัดนะคะ แล้วก็เลยเมนูที่ไซชอบกินมากที่สุดก็คือกล้วยบวชชี แต่ว่าจะต้องเป็นกล้วยที่ประหนึ่งว่าเละๆนิ่มๆนิดหนึ่งบางคนอาจจะชอบกล้วยที่มันกรอบๆแข็งๆหน่อยอะไรประมาณนี้ แต่ไซชอบกล้วยที่มันนุ่มนิ่มกินแล้วมันแบบดูดซึมเข้ากับน้ำกะทิได้ดีมากเลย โอเคค่ะว่าแต่กล้วยบวชชีทำยากทำง่ายขนาดไหนนั้นฝีมือแม่เช่นเดิมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าห้องครัวกันดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันท้ายคลิปกับคำคมผสมสีนะจ๊ะ โอเคค่ะ ข้ามไปก่อนเลยจ้า
อย่างแรกนะคะให้เราเตรียมกล้วยค่ะ ใส่ก็จะหั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำนะคะทุกคน อันนี้แล้วแต่ว่าจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ มีมะพร้าวอ่อนๆนะ เริ่มต้นใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ทำง่ายมากทุกคนสำหรับกล้วยบวชชี เพราะแม่บอกว่าประมาณนี้นะคะ รอจนเขาเดือดนะแล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลที่ใส่ใช้เนี่ย ที่แม่ใส่ใช้เนี่ยก็จะเป็นน้ำตาลตโนดนะคะ ก็หรือใครจะใช้น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแดงได้หมดเลย ตัดด้วยเกลือป่นสักเล็กน้อยกรุบกริบกรุบกริบค่ะ รอเดือดก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ใส่มะพร้าวอ่อนอย่างสุดท้ายนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายคลิปนะคะ บอกแล้วว่าเมนูนี้ง่ายเวอร์วังมาก ข้ามไปเลยค่ะ
โอเคเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูกล้วยบวชชี กล้วยบวชชีก็จะประมาณนี้ประมาณโน้นประมาณนั้น ระหว่างที่ถ่ายทำอ่ะถ้าฝนไม่ตกก็คืออากาศร้อน ไม่ไหวจริงน้ำหมูน้ำมาแตกหมดแล้วเนี่ย โอเคค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบเมนูกล้วยบวชชีเหมือนที่ใส่ชอบนะคะซึ่งตามจริงแล้วเนี่ยสูตรต่างๆนานาในการทำอาหารไทยเนี่ยหรือว่าจะเป็นขนมไทยถ้าเป็นฝีมือแม่ล่ะก็ แทบจะไม่มีสูตรตายตัว เขาจะปรุงรสต่างๆของเขาเองนะจ๊ะทุกคน ก็ใส่จะเขียนเท่าที่ใส่จำได้นะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี้ยก็คือ มันง่ายมาก ซึ่ง การทำกล้วยบวชชีก็เป็นเมนูที่ไซเชื่อว่าหลายบ้านก็ทำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบ้านไซก็จะทำประมาณนี้ไซก็จะชอบกินกล้วยแบบ นิ่มๆประมาณนี้เลย ก็ลองไปทำกันดูนะจ๊ะ ได้ผลลัพธ์ยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะ เข้ามาพูดคุยกันได้ และที่สำคัญคือเราขาดไม่ได้นะคะ กับช่วงสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปในคลิปนี้นะ กับ แฮชแท็กคำคมผสมสี ซึ่งคำคมผสมสีในคลิปนี้นะคะ ขอเสนอคำว่า อกหักไม่เท่าไหร่ แต่อกไก่อะมันฝืดคอ <coughs> กินแล้วมันติดคอตลอดเลยอะ ต้องปั่นกับพวกน้ำโปรตีนอะไรอย่างงี้ป่ะ มันถึงจะได้เข้ากัน เอาละค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบเมนูนี้นะคะ กับกล้วยบวชชีและถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นสนุกกับทรายในรายการทำกินเองก็ได้นะกับ แฮชแท็กคำคมผสมสีนะคะ อย่าลืมส่งเข้ามาเล่นด้วยกันนะ แฮชแท็กคำคมผสมสีด้วยนะจ๊ะเอาละค่ะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ไซด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องทางต่างๆของไซด้วยทั้ง Wares Sine Shop Wares Sine Baking Studio TikTok IG Line Woom Wares Sine นะคะเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลย ฝากไปกดติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะคะ ตอนนี้ไซก็เล่น Lemon 8 ด้วยนะ ก็ไปดูละกันอยู่ที่ description ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางด้วยละกันนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจ E-book นะคะ เร็วๆนี้ก็คือไซวางจำหน่ายแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวพบกันเร็วๆนี้ว่าจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่า กดติดตามช่องแวร์ไซไว้แล้วกันนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับ ทำกินเองก็ได้นะในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย
Sorry ass DJ.